ก็สำหรับวันนี้นะคะเซลมินนะคะจะพาไปชมนะคะอ่า Fortuner Leader นะคะเกรด G นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้แบบแต่งแบบไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเราทำการทำสีนะคะ ตามจุดต่างๆ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ย ฮอตฮิตนะคะก็คือการแปลงหน้า จี อาร์ Sport เข้าไปนะคะ แต่สำหรับคันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เราทำเขี้ยวนะคะ เขี้ยวไฟตัดหมอกเนี่ยเราทำเป็นสีบรอนซ์เงินให้เข้ากับสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับชายนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ เราก็ทำสีเดียวกับตัวรถเข้าไปนะคะ สีคือเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะสำหรับไฟหน้านะคะ เราใส่ไฟหน้าก้างปลาเข้าไปด้วยนะ พร้อมกับตัวโลโก้แก้วนะคะ ค่ะก็แล้วก็สำหรับคิ้วนะคะ คิ้วล้อเนี่ยเราทำสีเดียวกับตัวรถด้วยนะ ล้อนะคะเราเปลี่ยนเป็นล้อ จี อาร์ Sport นะคะคันนี้จะเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับยาง จี ที นะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเดิมทีมันเป็นสีดำนะคันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินเนาะแล้วก็จะไม่ได้ทำสีหลังคานะคะคันนี้คือเราเน้นแบบว่าเป็นเป็นบรอนซ์เงินทั้งคันนะคะ เป็นการตกแต่งบรอนซ์เงินทั้งคัน แล้วก็ เสริมด้วยตัวคิ้วนะคะ คิ้วขอบกระจกที่เป็นโครเมียมนะคะ รอบคันเลยนะ สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายเนี่ยเราก็แต่งเป็น จี อาร์ นะคะ เช่นเดียวกันกับตัวด้านหน้านะ ด้านหน้าเราแปลง จี อาร์ แล้วด้านท้ายเราก็แปลง จี อาร์ ด้วยนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ แนวทางการแต่งรถเนี่ยอยากแต่งแบบไหนสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากการติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางเดี๋ยวจะลงช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ